앵콜을 또 외쳐주셔서 너무너무 고맙습니다, 여러분.
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่คอยเรียก Girls' Generation ออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่อยากลาจากเลยใช่ไหมคะ
멤버들이 투표하면 이겨요. 목소리 진짜 커요.
เสียงดังมากๆเลย
아쉽게도 이제 드디어 어, 이번 Girls' Generation 투어의 마지막, 정말 마지막, 이번 시즌의 마지막 노래입니다.
วันนี้นะคะรู้สึกเสียดายมากๆนะคะ แต่ว่าถึงเพลงสุดท้ายของสุดท้ายของวันนี้จริงๆแล้วค่ะ
어, 많이 아쉽기도 하지만 저희가 이 투어를 끝낸다는 의미 자체가 또 다른 투어, 새로운 투어를 시작한다는 의미잖아요.
แต่ว่ารู้สึกเสียใจมากๆนะคะ ที่ tour ของครั้งนี้จะจบลงในวันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เดี๋ยว Girls' Generation จะมี tour ที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ
그때 저희는 Bangkok 또 올 건데 여러분은 또 오실 건가요?
เดี๋ยว tour หน้า Girls' Generation จะกลับมาที่เมืองไทยอีกทุกคน ต้องสัญต้องสัญญานะคะ
다 보장해주셨어요. 그럼 약속해 주시는 걸로 알고 <laughs>
네.
그때까지 네, 지금처럼 열심히 응원해 주면서 기다려주셨으면 좋겠습니다.
ถ้างั้นก็ถือว่าทุกคนสัญญากับ Girls' Generation แล้วนะคะ ก็ต้องอย่าลืมให้กำลังใจกับ Girls' Generation ให้เยอะๆนะคะ
네, 저희 멤버들
네.
마지막인데 소감
ก็ทิฟฟานี่บอกทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสุดท้ายแล้ว
없어 요. 있어 요.
อยากให้แต่ละคนพูดอะไรกับชาวโซวอนไหม
노래 한 곡 들어보고 하 죠.
อ๋อ
좋아요.
แต่ว่าก่อนนั้น
한마 디만.
ก่อนนั้นขอไปฟังเพลงก่อนนะคะ
자, 여러분 다 같이 불러주세요. Fantastic 들려드릴게요.